สวัสดีครับพี่น้องทุกคนเด้อครับผมมื้อนี้บ่าววุฒิจะพาพี่น้องมาหาหน่อไม้ครับ อยู่ภูเขาครับ หาหน่อไม้ไผ่ป่าครับ เอาเมื่อให้ได้ไว้หมกหนึ่งหรือว่าไปเฮ็ดหน่อไม้ดองเฮ็ดหน่อไม้ถุงครับ เดี๋ยวพาพี่น้องชมธรรมชาติ ภูเขาป่าไม้ครับ แล้วก็หน่อไม้เดี๋ยวบ่าววุฒิจะพาพี่น้องไปตัดเอาครับ เดี๋ยวบ่าววุฒิพาพี่น้องไปตัดเอาหน่อไม้ครับ เอาเมื่อเฮ็ด หน่อไม้ใส่ถุงไว้ครับพี่น้องให้ยายเพิ่นเฮ็ดใส่ถุงไว้ครับ เฮ็ดหน่อไม้ดองแน่ครับพี่น้อง บริเวณ รอบๆครับ เดี๋ยวให้เบิ่งธรรมชาติ เป็นภูเขาครับผม มีแต่ป่าหน่อไม้ครับพี่น้องแถวนี้ ป่าหน่อไม้หลายครับ บ่าววุฒิก็สิถ่ายธรรมชาติให้พี่น้องเบิ่งนำครับมื้อนี้ ยุงก็หลายครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าววุฒิพาพี่น้อง เลาะหาเอาหน่อไม้ครับ เมื่อไว้ให้ยายเพิ่นหมกหนึ่ง เมื่อไว้เพิ่นเฮ็ดหน่อไม้ถุงหน่อไม้ดองครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าววุฒิจะพาพี่น้องเลาะเบิ่งครับ ยุงหลายพี่น้องเออ มีแต่ยุงครับ ย่างก็ลำบากพี่น้องเออ มันเป็นหนาม เอาธรรมชาติ สวยๆมาฝากครับ อยู่ป่าครับอยู่ภูเขาครับ เดี๋ยวบ่าววุฒิจะพาพี่น้องเลาะหาตัดเอาหน่อไม้ครับมื้อนี้ เดินไปเรื่อยๆครับพี่น้อง บ่าววุฒิก็มาคนเดียวคือเก่าครับมื้อนี้ มาเลาะหาหน่อไม้หน่อมันครับเมื่อยายเพิ่นหมกหนึ่ง เมื่อให้เพิ่นเฮ็ดหน่อไม้ถุงหน่อไม้ดองครับพี่น้อง อยู่ป่าหน่อไม้คือเก่าครับมื้อนี้ เห็นแล้วครับพี่น้องมานี่คือเอากอนี่แหละครับ หน่องามๆเลยครับพี่น้อง หน่อสวยๆครับ เดี๋ยวบ่าววุฒิตัดก่อนครับพี่น้อง ตัดเอาหน่อไม้ซะก่อนครับพี่น้องเลย หน่อสวยๆงามๆครับพี่น้อง หน่อไม้ไผ่ป่า อันนี้ก็หน่อเหี่ยวหน่อยาวแล้วครับ เอาไปเผาไว้ซุปก็ได้ครับเนี่ย เดี๋ยวบ่าววุฒิหักเอาก่อนครับ หน่อเหี่ยวยาวๆเลยครับผมพี่น้อง เอาไปไว้ซุปครับ หน่อนี้ก็งามครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าววุฒิตัดเอาอีกก่อนครับ หน่อไม้ไผ่ป่าครับพี่น้องนี่ อืมนั่งหยาบอยู่ครับ ตัดไหมครับ นั่นได้แล้วครับพี่น้อง หน่องามๆสวยๆเลยครับพี่น้อง เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ดองหรือว่าหน่อไม้ถุงไว้ครับรายการเลยครับ หน่อใหญ่ๆอวบๆครับพี่น้อง สองสามหน่อ นี่ถุงนี่ก็มีครับพี่น้อง เดี๋ยวตัดเอาหน่อนี่อีกครับ เอาหน่อนี่ออกก่อนครับพี่น้อง หน่อไม้ป่าครับ หน่อไม้ไผ่ป่าครับพี่น้อง บริเวณแถวๆรอบๆนี่ครับ มีแต่ป่าหน่อไม้พี่น้อง เดี๋ยวบ่าววุฒิเก็บเอาหน่อไม้ใส่ถุงก่อนครับ เอาก็คือเอาบ่หลายดอกพี่น้องเลย เอาหลายก็กินบ่เบิดครับ จงไว้เอาเทื่อหน้าเทื่อในนำครับพี่น้อง ลืมถือตะกร้ามาใส่ครับพี่น้องมื้อนี้ เอาแต่ถุงพลาสติกมาใส่ครับ เดี๋ยวเดินหากอไม้อีกครับพี่น้อง มาเลาะหาหน่อไม้กับบ่าววุฒิเด้อครับผมมื้อนี้ บรรยากาศอยู่ป่าหน่อไม้ครับพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็หน่อเหี่ยวครับ พอดีเอาไปเผาสุกครับพี่น้อง หน่อเหี่ยวครับ สูงแบบนี้ครับ เผาซุปครับพี่น้องเผาซุปใส่ง่าครับ หักเอาก่อนพี่น้องเลย หน่อเหี่ยวมันครับอันนี้ บรรยากาศรอบๆครับพี่น้อง นี่แต่ป่าหน่อไม้ครับ หน่อเหี่ยวก็เอาไปให้ยายไว้ซุปครับเผาไว้ซุป หน่อตำก็เอาเฮ็ดหน่อไม้ดองหรือว่า เฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้กินครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องบ่าววุฒิครับ น้ำกระสะครับแถวนี้ ย่างยากครับ ต้องค่อยๆไปค่อยก้มไปนำครับ ย่างไวหลายก็บ่ได้ครับ น้ำกระสะหลาย คลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนเด้อครับพี่น้องทุกคนครับ เดี๋ยวบ่าววุฒิจะ หาหน่อไม้ต่อก่อนครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม สวัสดีครับ